สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววัชรีแซ่โค้ รหัส 55351098 จะมาสอนการเชื่อมโยงลิ้งก์ในโปรแกรม Microsoft PowerPoint ค่ะ อย่างแรกนะคะ เปิดโปรแกรม Microsoft PowerPoint ขึ้นมา แล้วก็สร้างงานที่เราจะนำเสนอนะคะ อันนี้ก็จะคลิกจะให้ปุ่มนี้นะคะ เมื่อเราเปิดนำเสนอแล้วจะให้ปุ่มนี้ เมื่อเราคลิกแล้วจะให้ลิงก์ไปยังหน้าอื่น อย่างแรกเลยก็คลิกปุ่มที่เราจะให้ลิงก์นะคะ แล้วก็คลิกขวา เลือกการเชื่อมโยงหลายมิติ แล้วก็เลือกตำแหน่งในเอกสารนี้ แล้วก็เลือกภาพนิ่งค่ะ ภาพนิ่งที่เราจะให้ปุ่มที่เราเลือกขึ้นมาลิงก์ไปยังหน้าไหนนะคะ เมื่อเลือกเสร็จแล้วก็คลิกตกลงค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ จะให้คลิกไปยังหน้าแรกก็คลิกขวา เลือกการเชื่อมโยงหลายมิติ เลือกตำแหน่งในเอกสารนี้ แล้วก็เลือกภาพนิ่ง แล้วก็คลิกตกลงค่ะ แล้วก็ลองคลิกการนำเสนอภาพนิ่งดู ก็จะมีอย่างนี้ขึ้นมาค่ะ เมื่อกี้เราทำปุ่ม Samsung ไว้ ก็ลองคลิกดู ก็จะมายังหน้าถัดไปอย่างนี้นะคะ อันนี้เราก็ทำไว้ คลิกดู ก็จะมาหน้านี้นะคะ ก็จะสามารถลิงก์กันได้ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ